เวลาเราสาดไปที่ต้นพืช และเราลองสังเกตดูครับจะงามโตเร็วติดดอกออกผลจำนวนมาก สวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาใช้ปุ๋ยชั้นเลิศซึ่งเรามีในครัวเรือนและเราใช้กันอยู่เป็นประจำในปุ๋ยชั้นเลิศในวันนี้ที่ผมจะแนะนำนะครับมีสารฟอสเฟตสารฟอสเฟตตัวนี้เองครับที่สามารถทำให้ต้นพืชเรางามติดดอกออกผลง่ายๆและติดดอกออกผลจำนวนมากนะครับสารฟอสเฟตตัวนี้มีในสิ่งที่ผมจะแนะนำในวันนี้เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับ ก่อนที่ผมจะพามาดูวิธีการทำปุ๋ยชั้นเลิศและวิธีการใช้ปุ๋ยชั้นเลิศในวันนี้นะครับซึ่งมีสารฟอสเฟตผสมอยู่ทำให้ต้นพืชเรางามมากนะครับมาดู ต้นพืชที่ปลูกไว้นะครับอย่างเช่นต้นพริกดูสิครับติดผลจำนวนมากแบบนี้น่าใช้ไหมครับ ต้นนี้นะครับก็ติดผลเหมือนกันจำนวนมากต้นเล็กๆเห็นไหมครับเนี่ย ต้นเล็กมากนะครับ นี่ครับ และต้นผักบุ้งเห็นไหมครับซึ่งปลูกไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับแบบนี้เราไม่ต้องไปซื้อหาเลยครับ มาดูครับ ผักสวนครัวต่างๆนะครับงามมาก ดูด้านหลัง สิครับพริกจำนวนมาก ติดผลขนาดนี้เลยเห็นไหมครับ มะเขือหลายๆชนิด เห็นไหมครับเนี่ย ติดผลอย่างไวและติดผลจำนวนมากดูสิครับนี่ เป็นพวงเลย ปุ๋ยสูตรนี้นะครับถ้าเราใช้แล้วนะครับนะและถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะถามกันนะครับว่าเป็นอันตรายต่อต้นพืชหรือเปล่าทุกท่านดูนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชกับแต่นะครับนะจะทำให้ต้นพืชเรางามนะครับติดดอกออกผลอยู่เป็นประจำนี่เห็นไหมครับ มะเขือทั้งนั้นนะครับนี่ และกำลังเริ่มปลูกใหม่ก็มีนะครับ ดูครับดูผักชีลาวตรงนู้น โอ้โหโคตรงามเลยนะครับ เห็นไหมครับมะเขือพวงดูสินะครับกำลังติดดอกออกผลจำนวนมากและพืชผักสวนครัวนะครับที่ผมได้ปลูกไว้รับประทานในครัวเรือนดูสิครับมีหลากหลายอย่างนะครับและปลูกแบบผสมผสานเลยนะครับ เราปลูกพืชผักแบบนี้นะครับเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อหาเข้ามานะครับไม่เปลืองเงินนะครับเราปลูกครั้งเดียวนะครับเราก็เก็บกินได้ทั้งปีนะครับลงทุนเพียงครั้งเดียวแต่ถ้าใครมีเม็ดพันธุ์นะครับของพืชต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องซื้อเม็ดพันธุ์มาเลยนะครับนะ และถ้าเราจะทำปุ๋ยขึ้นใช้เองอย่างสูตรนี้นะครับเดี๋ยวไปดู การใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับนี่คือผงซักฟอก ซึ่งเราใช้กันอยู่ในครัวเรือนเป็นประจำนะครับ ในนี้นะครับมีสารฟอสเฟตจำนวนมากนะครับซึ่งต้นพืชต้องการถ้าเราผสมลงไปเลยเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับกำลังซักผ้าอยู่นะครับน้ำซักผ้าของท่านเองครับมีสารฟอสเฟตซึ่งทำให้ต้นพืชงามนะครับสำหรับผงซักฟอกนะครับทุกยี่ห้อที่เราจะนำไปใช้กับต้นพืชนะครับหนึ่งช้อนแบบนี้หรือประมาณหนึ่งกำมือนะครับ ใช้ผสมน้ำนะครับเพื่อทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชนะครับนะได้ประมาณนะครับยี่สิบถึงสามสิบลิตรเลยนะครับคุณคิดว่าคุ้มหรือเปล่า นี่ครับ เนี่ยแบบนี้นะครับราคานะครับไม่ถึงสิบบาทนะครับเนี่ยแบบนี้ราคาไม่ถึงสิบบาทแต่เราทำปุ๋ยชั้นเลิศนะครับบำรุงต้นพืชได้ทั้งสวนง่ายๆนี่ครับถังนี้นะครับเนี่ยมีน้ำอยู่นะครับประมาณสิบลิตรนะครับ เราใช้ผงซักฟอกนี่เห็นไหมครับ นี่ครับแค่นี้ก็พอเห็นไหมครับหมดไปเพียงนิดเดียวแล้ววิธีการใช้เมื่อเรานำผงซักฟอกใส่ลงไปในน้ำแล้วเราก็ทำให้ละลายนะครับหรือว่าทำให้เกิดฟอง นี่ครับเราก็ได้ปุ๋ยชั้นเลิศแล้วนะครับ ง่ายไหมครับวิธีการทำปุ๋ยชั้นเลิศจากผงซักฟอกซึ่งเรามีใช้ในครัวเรือนอยู่เป็นประจำและวิธีการลดราดไปที่ต้นพืชล่ะเมื่อเรามีน้ำผงซักฟอกจากการซักผ้าแล้วนะครับหรือถ้าใครจะทำน้ำผงซักฟอกเพื่อทำปุ๋ยชั้นเลิศเองนะครับเราก็ทำอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับเสร็จแล้วเราก็นำมาลดราด ลดราดไปที่ต้นพืชเลยครับ นี่ครับ นอกจากจะบำรุงต้นพืชให้งามได้แล้วนะครับน้ำผงซักฟอกนี่นะครับมดกลัวมากนะครับ เมื่อมดหรือว่าแมลงต่างๆโดนเข้าไปนะครับโดยเฉพาะมดนี่นะครับตายในทันทีนะครับทุกท่านลองนำไปใช้กันดูได้นะครับลดลาดไปเลย นี่ครับ เรามีเมื่อใดนะครับเราก็นำมาลดลาดหรือถ้าใครอยากจะทำขึ้นใช้เองนะครับโดยเฉพาะน้ำผงซักฟอกนะครับเราก็นำมาลดลาดที่ต้นพืชนะครับเจ็ดวันต่อหนึ่งครั้งนี่ครับเห็นไหมครับต้นพืชเราก็งามแบบนี้ เดี๋ยวจะมีหลายๆท่านนะครับถามกันมาว่าน้ำผงซักฟอกนี่นะครับใช้ได้กับต้นพืชชนิดไหนบ้างนะครับใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นดอกไม้ประดับก็ใช้ได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชเลยครับและไม่เป็นอันตรายต่อตัวเราเองด้วยครับ และคลิปนี้นะครับท่านใดมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ นี่ครับเพียงลดลาดไปแบบนี้นะครับ ถ้าเราลดลาดตอนช่วงเช้านะครับปุ๋ยเนี่ยทุกสูตรเลยนะครับผมแนะนำนะครับให้นำมาใส่ที่ต้นพืชตอนช่วงเช้าจะทำให้ต้นพืชได้รับอาหารเต็มที่นะครับ ใช้บำรุงต้นพืชก็ได้นะครับไล่มดแมลงกำจัดมดแมลงก็ดีนี่ครับ และแบบนี้คุณจะใช้กันหรือเปล่านะครับ นี่ครับดีปีกำลังออกเลยนี่ครับแบบนี้นะครับนำไปทำนะครับเครื่องเทศสำหรับรับประทานในครัวเรือนได้แล้วนะครับ นี่ครับเราปลูกครั้งเดียวนะครับสำหรับดีปีเนี่ยเราก็เก็บกินได้ตลอดเลยนะครับนะหลายปีมากนะครับ ครับลดลาดนะครับเพื่อบำรุงต้นดีปีก็ได้นะครับ มาดูมดครับ มดดำพวกนี้นะครับส่วนมากจะขนเพี้ยขึ้นต้นพืชยิ่งอยู่ใกล้ๆต้นพืชแบบนี้เห็นไหมครับ มะเขือเทศนี่นะครับทุกท่านลองสังเกตดูดีๆนะครับถ้ามีมดดำใกล้ๆต้นมะเขือเทศแบบนี้นะครับเราจะต้องรีบกำจัดมดดำเลยนะครับ ในการใช้นะครับเนี่ยน้ำผงซักฟอกนอกจากจะบำรุงต้นพืชให้งามแล้วนะครับมดดำก็ตายนะครับนี่ราดไปเลยครับ เพื่อป้องกันมดต่างๆก็ได้นะครับจากขนเพี้ยขึ้นต้นพืชราดบนต้นพืชเลยครับเพื่อป้องกันมดและราดไปโคนต้นพืชเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีเลยครับ น้ำผงซักฟอกมีประโยชน์ในครัวเรือน บำรุงต้นพืชกำจัดมดดีมากครับ